สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ได้มาอยู่กับ Tergky อีกแล้วนะครับ อ่า คลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนนะครับมาทำการ อ่า แก้ปัญหานะครับ เข้าหน้าเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็เกิดปัญหาการแจ้งเตือนนะครับ เกิดปัญหาการแจ้งเตือนสีแดงนะครับ ว่าไม่สามารถเข้าใช้งานเบราว์เซอร์ได้นะครับ หรือว่า อ่า ไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ อ่า เรามาดูเลยนะครับ ปัญหาที่เจอ สอง ปัญหาหลักๆนะครับ หากเพื่อนๆเป็นอย่างผมนะครับ ให้ทำการแก้ไขแบบผมได้เลยนะครับ อ่า อย่างเช่นนะครับ แน่นอนเลยนะครับ เว็บไซต์หลักที่เราชอบเข้ากันอยู่ทุกวันนะครับ ก็จะเป็น อ่า ในส่วนของ YouTube นะครับ หรือว่า Google นะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Google นะครับ หรือว่าเราอาจจะเป็นเว็บไซต์อื่นนะครับ อ่า ขึ้นเตือนแบบนี้นะครับ ไม่สามารถออกเน็ตได้ หรือว่า อ่า เวลาเราไม่ตรงนะครับ เมื่อเกิดปัญหา สอง อย่างนี้นะครับ ในเบราว์เซอร์ที่เราเคยใช้อยู่ทุกวันนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาสังเกตตรงนี้นะครับ อ่า ข้างล่างตรงนี้นะครับ ในส่วนของเวลานี้นะครับ หากเวลาของเรานั้นนะครับ มีการคลาดเคลื่อนหรือไม่ตรงนะครับ หรือเวลาของเรานั้นนะครับ ถูกย้อนกลับมาณตำแหน่งที่ออกจากโรงงานนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ อ่า วินิจฉัยไว้เลยนะครับ ว่าถ่านไบออสของเราหมดนั่นเองนะครับ อ่า วิธีการแก้ไขเบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนถ่านไบออสนะครับ อ่า วิธีการแรกเลยนะครับ ให้เราสามารถใช้งานได้ชั่วคราวนะครับ อ่า ให้เพื่อนๆนะครับ ไปที่ Start Menu นะครับ เราจะไปทำการตั้งค่าให้กับเวลานะครับ ให้เป็นปัจจุบันนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆบางท่านนะครับ จำเป็นจะต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ในเวลาที่ฉุกเฉินนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาสังเกตตรงขวามือด้านบนนะครับ อ่า เขาจะเป็น Data Time นะครับ อ่า Region นะครับ Formatting นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาตรง อ่า ตรงนี้นะครับ ผมก็อ่านไม่ออกนะครับ อ่า รู้แต่ รู้แต่ว่าเป็นเวลานะครับ อ่า ตั้งค่าในส่วนของเวลานั่นเองนะครับ อ่า มันจะขึ้นในหน้า Control Panel นะครับ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกตรง Change อ่า Change Date and Time นะครับ เมื่อมาอยู่ใน Change Date and Time แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนเดือนและปีนะครับ ให้ตรงกับปัจจุบันนะครับผม อ่า ในการเปลี่ยนเดือนปีนะครับ มันจะย้อนกลับนะครับ ไปณตำแหน่งที่ได้ถูกออกจากโรงงานนะครับ อ่า วันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่ สิบเอ็ด สิงหา ปี หกสี่ นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับ อ่า การทำแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการ อ่า ใช้งานคอมพิว อ่า การทำแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการใช้งานคอมพิวเตอร์แบบฉุกเฉินนะครับ หากเพื่อนๆนะครับ มีเวลานะครับ ที่จะทำการแก้ไขคอมพิวเตอร์นะครับ ให้ทำการไปเปลี่ยนที่ฐานไบออส เพียงแค่ก้อนไม่กี่บาทนะครับ อ่า เมื่อเราแก้ไขเวลาเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำการทดสอบเข้าเว็บเบราว์เซอร์ดูนะครับ อ่า เว็บแรกเลยที่เราจะเข้านะครับ ก็จะเป็นเว็บ Google นะครับ อ่า เพื่อนๆสังเกตอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้นะครับผมก็ใส่ปีเกินนะครับ เป็น สิบเอ็ด สิงหาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ เราไปทำการแก้ไขใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ไม่ได้มุกนะครับ อันนี้ผมลืมจริงๆนะครับ อ่า ใส่เพลินไปหน่อยนะครับ อ่า ผมไปแก้ปีก่อนนะครับ ให้เป็นปี หกสี่ นะครับ อ่า สิบเอ็ด สิงหา หกสี่ นะครับ ตรงแล้วนะครับ อ่า เสร็จแล้วกดโอเคไปทั้งหมดเลยนะครับ อ่า เรามาทดสอบเข้าเว็บ Google ดูนะครับ ให้เราปิดไปก่อนนะครับ แล้วเราก็เปิดขึ้นมาใหม่ อ่า ตอนนี้นะครับ เว็บ Google ของผมนั้นก็เข้าใช้งานได้แล้วนะครับ อ่า ต่อมาเลยนะครับ ก็เป็นเว็บ YouTube นะครับ อ่า ก็เห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆ เราก็สามารถเข้าใช้งานได้ปกตินะครับ การทำแบบผมนะครับ ก็จะเป็นใช้งานแบบฉุกเฉินก่อนนะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็สามารถใช้งานเว็บเบราว์เซอร์ของเรานั้นได้ปกติแล้วนะครับ ปัญหาก็เกิดมาจากเวลาของเรานั่นเองนะครับ หากคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปสาระเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ